โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไหนไหนไหนโอ้แรกจัง
หน่วงเลย ไหนมาแล้วอยู่ตรงไหนกันนะเลเบลแดง
ตอนนึง เคเปลี่ยนโทนเสียงดิเคเปลี่ยนโทนเสียงดิ <coughs> มาดิ <coughs> เฮ้ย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 เดี๋ยวดิเฮ้ย
เฮ้ยตัวไหนกวนส้นตีนวะ
ตัวเรื่องอะไร
แม่จ๋า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวสี
ชนมึงพูดก็ได้ว่าเอาเพลงมาหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่ามึงก็
ทำไม
ขอโทษเสร็จมึงก็ไปเลยนะมึงชนคนไปกี่คนอ่ะเมื่อกี้นะเห็นปะ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
โอ้โหแต่คนล้มหมดเลยนะ
ก็ตามไม่ตรงครับ
ไม่มึงไม่เห็นแต่ว่ามึงขอโทษทำไมเมื่อกี้นะมึงบอก
แสดงความรับผิดชอบหน่อยดิน้อง
เมื่อกี้นี้เลยนะบอกว่าไม่เห็นแต่ว่า พูดว่าขอโทษแล้วเข้าไปเลยนะมันไม่เห็นเหรอ
ยังไม่ได้เข้านะพี่
ไอพี่เคมันเอาอีกแล้ว
แค่เพนไม่กี่อันมึงให้ไม่ได้เหรอฮะ อีโก้เยอะเหรอ
ขอโทษไปแล้วนะครับ
ก็บอกว่ามันไม่พอเลือดกูลดเนี่ย
ครับพี่เพนเลยครับเราเลยครับ เรียกอะไรครับเรียกอะไร
เฮ้ยโทษครับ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 
ไอพี่เคโคตรชั่วชั่วกันเลย
ขอโทษครับ
ไอชั่ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษนะครับ ภาพไม่ค่อยตรง
โทษนะโทษนะ
ไปกันไปกัน
เอาเพนปะเหรอ เอาเพนปะ
ไม่ขอโทษแล้วจบดิเอาเพลงทำไมอ่ะ
ตัวร้ายไปเองพี่เค
ใช่ก็มันเป็นอย่างนั้นเลย
เพนอันหนึ่งพอไหมเพนอ่ะ
เพนหนึ่งพอไหม ขอได้ไหม ขอโทษไหมขอโทษได้ไหมขอโทษได้ปะ
งั้นป้าไปนอนแล้วใช่ไหม
น่ะ
ไอโก้เยอะไอเด็กเชี่ยแก๊งมึงอ่ะยังกากอยู่เลยเหี้ย
กูไม่เอาหน่อยนะ ทำอะไรก็ได้ดิใช่ปะล่ะ
ครับ
โดนกูแน่ล่ะไม่ต้องห่วงอย่าพลาดมาแล้วกัน
เล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นเว้ย
ไม่มันเป็นไรวะมันกวนตีนเหรอ
ไส้กรอกแดงของถังถังอ่ะ
ยังทำเสียงกวนส้นตีนอยู่เลย
มีใครไปเพิ่มป่ะเขามี4 คนเองอ่ะ
ไม่โดนสักที
ที่เป็นกระปุก
ไม่ดีขึ้นนั่งเล่นกับก๊อตหน้าอะไรนะหน้าเบลใหม่
ใช่ปะ
ไม่เอางี้ดิ
รส original นะซื้อรส original
มาช่วยดิให้เพื่อนมาชุบดิ
แต่ถ้าใครอยากลองรสอื่นก็ได้แต่เราไม่เคยกินรสอื่น
พูดอย่างนี้ก็ไม่กล้ากดอีกแล้วเว้ย
คนเองเขาจะ
เอ้าทำไมนอนอ่ะ
แทงไปแล้วก็ขอโทษไปแล้วเนี่ยไม่รู้หายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะมันก็หายอยู่แล้วดิ
หายนะ
เมื่อกี้ชนแล้วขอโทษได้
อย่าติดใจนะเอออย่าติดใจนะ
ไล่แทงสไลเกอร์ให้หมดเลยก็ได้มั้ง
เออแล้วขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ
เออเดี๋ยวแทงเสร็จแล้วเดี๋ยวขอโทษเคปะแล้วห้ามติดใจนะ
ใครไปเล่นไหมลูกวัดอันที่สอง
ทีนี้เราน่าจะไม่ค่อยขึมนะพี่เลยไม่มีใครกลัวเลย
ต้า
แต่พอกูเงียบๆหน่อยมึงนะ
อามีขอไปทำ quest ก่อนนะเด็กๆตี
เก่าเลยดิ
2แล้ว
ไม่ง่วงนอนเหรอคะ
ไม่มามีจะเอารถอ่ะ
มันไม่ดีเหรอวะว่ากูแบบอยู่นิ่งๆไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ยุ่งปัญหากับใครมันไม่ดีเหรอวะทำไมวะมึงชอบเหรอวะ
แคบหมูถุงใหญ่มาก
ก็ที่นี่มัน5 ทุ่มที่ไทยน่าจะ
เล้าเนี่ยมึงเล้าหลายวันแล้วมึงรู้ปะเนี่ย
ลองเอามากินดูอร่อยจริงๆเราไม่ได้โกหก
มึงเล้าตั้งแต่กูใส่ชุดประชาชนเนี่ยพูด
ไม่แต่จริงๆป่ะกูพูดจริงๆเลยนะคือกูไม่รู้เรื่องด้วยกูมาถึงอ่ะกูได้ยินน้ำเสียงมันกูรู้แล้วว่ามันกวนส้นตีนเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรของมันเหรอ
เออเคดาเออเคดา
ตัวร้ายตัวร้ายไฟเอ็มพี่เคอ่ะ
ไม่มึงอะรู้จักกูเหรอฮะมึงยังจำกูได้อีกเหรออะ
ใครเจใครเจเล่นเหรอ
ดูพี่พอบอกคิดถึงผมเฉยเลยมันจำผมได้ด้วยเหรอไอ้คนเนี้ย
ใครเจเลนแน่เลยโอ้โหชัดเลยใช่เลย
ริปเปอร์เงียบไปก่อนเงียบไปนะตรงนั้น
ไม่ต้องคุยก็ไปดิไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม่ติดใจแล้วนี่
เด็กหัดแบดเหรอ
รู้กันอ่ะ
ที่เป็นเนสครับที่เป็นเนส
ไม่เห็นหน้า
อยู่เด็กหัดแบดเหรอ
อยู่ที่เป็นเนสครับ
อะไรนะหาเดลิเปอร์อยู่
ไปดีกว่าไป
อะไรนะไม่กลัวเลย
ไม่ติดใจไม่ติดใจนะคนในแก๊งก็น่าจะไม่รู้หรอกไม่ติดใจชิว
เราจะคุยกับมันไหม
กดผิดไม่ได้ขอโทษไม่ได้ย้าย
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
คนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะอาโตะ
ว่า
โต
ว่าไง
อะไรอ่ะ
รับพี่อะไรกูขับบิสแลกขึ้นมา
จันอะไร5 อันเลยอ่ะ
พี่จะไปนอนได้อะ
วันนี้ใจดี
ทำไม จะไปก็ไปเลยก็ได้
ไม่มีของก็ขายรถดีเคที่ไอเนี่ย
อืม
ไปเลยไปเลยไปเลยหาได้ แล้วก็ไปต่อมอไป
เธอชอบไหมไม่รู้
แฟนเฮียไหน อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมพี่
ฮะแฟนเฮียเป็นแฟนแล้วเหรอ
พี่สาวครับ
เออน่ารักจัดครับ หวานแหววจัด
ยัง
แล้วอยากเป็นเลยอยากเป็นยังอยากเป็นยังฮะ
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเหมือนเรื่อย
เจมส์นี่
ที่ไหนอะ
เรื่อยๆเหมือนเรื่อยมาคืออะไรเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยศพมันไปไหนอะศพมันไปเกิดโรงพยาบาลเหรอ
ใช่
ใช่
นี่เราก็แทงไม่ได้เลยเดี๋ยวใช่
แสดงว่ามันกดเคสไปแต่เพื่อนมันไม่มาหรือเปล่า
มันไม่กดหรอพี่ใช่ไหม
เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
เสื้อมันทับ
เอาดิถามต่อแล้วก็เรียกมา
เสื้อมันทับ
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาละเอาเดี๋ยวมาเต็มระบบไปแหละ
ไอ้หนึ่งพี่ป่ะไฮ
อะไรนะ
หนึ่งพี่ไหมทำไมหน้าเอง ไปรุ่นจัง
หน้าพี่มีอยากได้
ฟ้าอยู่ไหน
พี่เปื้อนฝุ่นตอนนี้พี่ต้องปัดฝุ่น
มาเกิดโรงพยาบาลเฉยเลย
ใช่ไหมพี่ก็ไปเล่นใช่ไหม
ไม่ได้ว่ะ
ยังไม่ไปเล่นเลย
มันอยู่โรงพยาบาล
ปัดฝุ่นปัดฝุ่นปัดฝุ่นนะ
เดี๋ยวกูไป
รอยัง
โอเค
มึงวางเข้าหลุมมาเดี๋ยวกูไป
ไม่ได้โกอยู่
ไม้บางผีนี่ติดปะมีติดไหม
ไม่มีตีกันการันตีทุกไม้เลย
อะไรในรถที่ให้ไปไหน
อยาก
พี่ควินขอดู skin ได้ไหม
ฮัลโหลหยุด
จะกินอะไร
เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวโดนกูกระทืบด้วยใครเสลยชุบอะ
ว้าว มีอะไรอยากลองไหมครับ ชุบหน่อยครับ
พี่อยู่ไปนอนอะไรตรง
เป็นคนดีให้หน่อย
นั้น
เธอเห็นพี่เคป่ะพี่เคดูดิ
ลุกขึ้นมาอยู่ดี
เธอพี่เคพี่เค
ๆ
พี่เคด่าคนอีกแล้ว
แม่ได้แล้วเหรอ
ใช่ พี่เคด่าคนอีกแล้วเธอ
หนูยังไม่กินหมด
เธอแก๊ง
ถังเลยกินไม่หมด
แก๊งเขาดูตึงไหมจากชุดอะแบบดูช่วงชุดอะ
ไม่อะ
เนี่ยประมาณเนี้ยดูตึงไหมเนี่ยดูดิ ดูได้อยู่ไหมดูโหดโหดอยู่ไหม
มัน
แล้วนู่นก็อีกแบบหนึ่งนั่นก็อีกแบบหนึ่ง
ได้ไหมดูได้ไหมแบบ
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้มาเฟียอะไรใส่ชุดแบบนี้
โอ้ย หันซ้ายพี่พอเอ้ยเออไม่มีคนชุบจริง
มาเฟียอะไร ใส่ชุดอย่างนั้น
ไม่มีคนชุบจริง
มันยิงไม่ไกลหรอครับ
เห็นแล้วในรูป
นี่นี่นี่ดูคนนี้คนนี้
โหเจมส์รถอยู่ไหนเนี่ย
ปลุกไฟปลุกไฟ
พี่โชดุน
รถอยู่ไหนเนี่ย
เกิน
น่าจะมีไฟเล่นกันเยอะ
โอ้ย
ดูแต่ละคนแต่งตัว
ตรงเอาผาดอะ
อีกแล้วนะ ถ้ามามีมามีเนี่ย
ถูกถูก